เลือกความเป็นตัวคุณได้มากกว่าที่เคย เลือกโนเกียลูเมีย Chevrolet Find New Roads. every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ Asia Hotel Navigation สนใจเดินทางท่องเที่ยวไปกับ Global Link International Holiday โทร 02 294 7585
Your voice is taking me to some higher level. Your arms, they protect me against the nasty world. Your sweet eyes is an ocean I love to swim. You're my seatbelt. You hold me tight if ever I crash.
ครับคุณผู้ ชมครับตามเข้าไปดูเลยฮะ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย พูดได้น้อยทีเดียวนะครับแต่ตลาดเช้าเป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวเนี่ย จากทั่วโลกเลยเวลามาเที่ยวเนี่ยก็จะมาที่นี่กัน คุณป้าเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับแกพูดไม่ได้เป้ก็พูดญี่ปุ่นไม่ได้แล้วครับก็คืออ่านจากข้อมูลแกก็บอกว่า รวงผึ้งเนี่ยนะครับที่แกเอามาขายเนี่ยที่ตลาดเนี่ยนะครับเป็นรวงผึ้งสด นะเป็นผึ้งธรรมชาตินะครับที่ใช้ คือ เกสร ของดอกไม้ นะครับนะเพื่อที่จะ ทำให้ เกิด รังผึ้งหรือรวงผึ้งใช่ไหมครับนี่เป็นของสดเป็นของธรรมชาติเลยนะครับ ให้ชิมเนี่ยก็หวานนะครับแต่หวานไม่มากครับหวานปลาแรมปลาแรม อร่อยฮะ เดี๋ยวคงต้องอุดหนุนไปบ้างนะครับ
You hold me tight if ever I crash.
นี่ครับก็ได้ น้ำผึ้งรังผึ้งสดๆเลยนะครับ อย่างน้อยก็ได้เป็นของทานที่ได้จากตลาดเช้า TAKAYAMA ครับ ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าตั้งแต่นะครับนะฮะเดินกันมาเนี่ยอันนี้เพียงแค่ครึ่งทางท่านเองนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยนะครับยังมีเวลาเนี่ยเป้ก็แนะนำครับว่าให้เดินไปจนสุดที่ตลาดเลยนะครับเพราะว่าจะมีอะไรขายแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะครับเดี๋ยวตามมาครับ ที่เพิงขายของที่ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับนะโดยเฉพาะ เห็ดครับ ไฮ นี่เราคนไทยนะครับก็จะรู้จักกันดีครับนี่คือเห็ดทาริทาเกะครับ ก็ไปปิ้งไปย่างหรือทำน้ำแกงน้ำซุปนะครับโอ้เรียกว่าสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ
I'm still thinking about you when I'm there. I'm 1100.
อ๋อ600บอกอย่างแพ็คนึงครับก็600เยนกับไม่แพงเลยนะครับนะฮะเห็ดใหญ่ครับโอ้แต่ละชิ้นนี่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ยังมี เป็นซอสพริกครับสำหรับทานกับเห็ดฮะเห็ดทริทาเกะนี่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับ อาริกาโตโกไซมัส
But I'm still thinking about
ที่ร้านนี้นะครับก็จะขายงานไม้แกะสลักนะครับเป็นงาน handmade ครับก็จะมีทั้งสร้อยคอพวงกุญแจครับแม้กระทั่งถ้วยชาช้อนตะเกียบครับหลากหลายเลยฮะ
I crash. I'm 1100 feet above your head.
เดินมาเรื่อยเลยนะครับก็จะมาเห็นร้านหนึ่งครับน่าสนใจอย่างมากครับขายขนมครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าใครไปใครมานะครับที่ตลาดแห่งนี้ครับก็จะมาแวะที่ร้านนี้นะครับเพราะว่าเขาทำกันร้อนๆเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเอ็กมาโร หรือว่าชื่อว่าทามาเทนครับเมื่อกี้เป้เข้าไปสอบถามแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับทีนี้ก็บอกว่า เทมาเทนเนี่ยก็คือแกจะเอาไข่ขาวนะครับนะไป ตีกับน้ำผึ้งนะครับผสมกับน้ำตาลนะครับแล้วก็เรียกว่าเข้าใส่พิมพ์เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใหญ่ๆครับแล้วก็จากนั้นนะครับนะก็ จะมีไข่แดง นะครับแล้วก็มีสาเกครับเดี๋ยวไปดูครับนะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับนะจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปชิมครับ ตามมาฮะ
ใหม่ every สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวอิ่มน้ำ Hope you be happy every day สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 095 810 7277